ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้พาไปดูศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านผาเยอจังหวัดแม่ฮ่องสอนโรงเรียนนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงจึงมีการทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและมีสวนผักอยู่รอบบริเวณของโรงเรียนเป็นพืชผักนานาพันธุ์ทั้งต้นกะหล่ำต้นทานตะวันต้นกล้วยและอีกมากมายทำให้มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว โดยที่นี่เป็นการเกษตรปลอดภัยปลอดสารเคมีสามารถนำมาบริโภคและสร้างรายได้สร้างอาชีพคลิปนี้สร้างความประทับใจจนผู้คนต่างคอมเมนต์ชื่นชมเพราะถือเป็นสถานที่ที่น้องๆได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้โรงเรียนน่าอยู่มากยิ่งขึ้น